กินสบายใจ live สัปดาห์นี้นะคะ นุชได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานครค่ะ ไปร่วมงานประชุมวิชาการเพื่อเตือนภัย สารเคมีกำจัดศัตรูพืชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้นำนิทรรศการเส้นทางอาหารปลอดภัยกระบวนการรับรองมาตรฐานแบบ พี จี เอส ไปร่วมจัดในครั้งนี้ด้วย แล้วก็เอาตัวอย่างผลผลิตไปให้ทางเครือข่ายเตือนภัย สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนี่ยได้ลองตรวจสอบดูว่ามีสารเคมีตกค้างหรือเปล่า ในงานก็มีนิทรรศการ มีการเสวนา มีองค์ความรู้ต่างๆ มีการนำสินค้าไปจำหน่าย ไปแลกเปลี่ยนกัน ระหว่างเครือข่ายที่ทำงานด้านของอาหารปลอดภัยหรือว่าเกษตรอินทรีย์จากทั่วประเทศเลยนะคะ ครั้งนี้งานจัดขึ้น สอง วันค่ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ก็คือที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ นุชก็ได้เข้าไปเรียนรู้กับหลายๆนิทรรศการ และก็เข้าไปแลกเปลี่ยนกับเครือข่ายต่างๆ ก็มีโอกาสสัมภาษณ์เครือข่ายที่ไปร่วมงานมีบูธไหนที่น่าสนใจเนี่ย เอาความรู้เอาการทำงานของเครือข่ายมาฝากพวกเราค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อีกหนึ่งบูธค่ะ เครือข่ายเฝ้าระวัง สร้างทางเลือกการผลิตบริโภคเพื่อความมั่นคงทางอาหาร มหาสารคาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อมาเจอแม่ๆที่สะดุดตามากๆของบูธนี้ก็คือหอม
จ้า
มันใหญ่มากๆนะคะ
หอมใหญ่ค่ะ
อันแนะนำตัวหน่อยค่ะ มาจากกลุ่มไหนนะคะ
อ่าพัชรีตันเสดีค่ะ มาจากกลุ่มอ่าตลาดเขียวมหาสารคามค่ะ
อ๋อตลาดตลาดเขียวมหาสารคาม
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ เป็นเครือข่ายผู้ผลิตด้านเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีสมาชิกอยู่ประมาณกี่รายนะคะ
อ่าสมาชิกทั้งหมดร้อยสามสิบรายค่ะ
โอ้เยอะเลย
จ้ะเป็นร้อยเป็นร้อยสามสิบครอบครัวจะดีกว่าค่ะ
ทั้ง
เพราะว่า
ค่ะทั้งหมดนี้มาขายที่ตลาดเขียวมหาสารคามหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้างั้นตลาดคงใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่ค่ะ ตลาดของเราจะมีอยู่สิบสี่หมู่บ้าน แล้วก็มีอยู่หกเครือข่ายที่มารวมตัวกัน
ค่ะ สิบสี่หมู่บ้านหกเครือข่าย
ค่ะ
ที่มารวมตัวกันเราขายสัปดาห์ละกี่วันคะ
ค่ะ อ่าเราจะมาขายด้วยกันวันมีวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะที่มาขายร่วมกันแต่ว่าถ้าเผิดไม่ใช่วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์เราก็แต่ละเครือข่ายเขาก็จะไปขายของตัวเอง
วันพุธ อ๋อ มีตลาดย่อยๆของตัวเองอีก
ใช่ตลาดเช่นอ่าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลมหาสารคามโรงพยาบาลอ่าบรบืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราพอวันอาทิตย์เราก็มารวมตัวกัน
อ่า
จ้ะ
วันวันวันพุธ
วันพุธกับวันอาทิตย์ค่ะ
อ่ากับ วันอาทิตย์ กี่โมงถึงกี่โมงที่ไหนคะ
อ่าที่สวนศรีสวัสดิ์มหาสารคามค่ะ หน้าโรงเรียนสวนหน้าโรงเรียนศรีสวัสดิ์
โอ้นะคะ
ค่ะ เราจะขายเริ่มขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนของหมดอะค่ะ ประมาณ
ค่ะ
บ่ายโมงค่ะ
อืมโอ้โหนะคะน่าจะต้องขอไปดูงานแล้วมั้งคะถ้าว่าร้อยสามสิบรายเข้ามาเปิดตลาดเขียวด้วยกันอยู่อุบลเนี่ยแค่ยี่สิบรายก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตั้งร้อยกว่าราย
ค่ะ
มาออกบูธวันนี้ได้อะไรมาออกบูธบ้างคะ
อ๋อ วันนี้ก็จะมีหอมค่ะ หอมนี่จะเป็นพระเอกนางเอกเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีผักค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็จะเป็น
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วค่ะ เป็นผักอินทรีย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นผักสลัดผักเคลซึ่งเอามาเป็นบางส่วนค่ะ เพราะว่าเอามาไม่ได้หมด เพราะว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่ารถเรามันเต็ม
อืมค่ะหอมนี่เราก็เห็นเห็นสองไซส์นะคะนี่
ค่ะ ค่ะมี
เห็นสองไซส์นี่เลย
มีไซส์ใหญ่กับไซส์
ไซส์ใหญ่
เล็ก
เอ่อไซส์ใหญ่นี่ไม่ใหญ่ธรรมดานะคะถ้าถ้านุชทำดูนี่น่าจะใหญ่กว่าลูกมะนาวอีก
ค่ะ ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าลูกมะนาวอันนี้ชื่อพันธุ์หอม
ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์หอมแดงใหญ่ค่ะ
หอมแดงใหญ่ อ่าหอมแดงใหญ่
ตัวนี้จะเป็นพันธุ์หอมแดงพันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้าน
ค่ะ
นะคะหอมหอมแดงใหญ่นี่ขายกิโลกรัมละ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็นี่กิโลกรัมละ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะแต่ว่า
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันโอ้โห
ถ้าเปิดเป็นหัวเล็กเราก็จะได้เยอะหน่อย
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้หนึ่งร้อยบาท
อ่าลองชั่งดูลองชั่งดูตรงนี้
ที่ นี่ค่ะ
อ่าอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้
นี่ ค่ะ จ้ะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นแดงใหญ่เขาก็จะนี่ค่ะ
โอ้โห
นี่หนึ่งร้อยบาท
แล้วพี่ผมพี่ผมน่าจะซื้อแบบนี้เลยทีนี้นี่
ใช่ค่ะ ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันการเราไปทำอาหารมันก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นหอมแดงใหญ่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเนื้อแน่นหวานอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ส่วนมากเขาก็จะไปทำประเภทยำ
ค่ะ
อ่าพริกน้ำปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่าย
หั่นง่ายหั่นง่ายหั่นง่าย
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงเครื่องอ่อมอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องแกง ค่ะ
ใส่กับกับข้าว
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นเครือข่ายที่ปลูกเราเรามีการรับรองมาตรฐานอ่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องการเป็นอินทรีย์ของเครือข่ายตลาดเขียวเรายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าการรับรองเราก็จะทำเป็น
เนี่ยนุชเห็นนุชเห็นอย่างนี้เลยโอ้
อ่า นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะทำเป็นมาตรฐานเดียวกัน
อ่า
ซึ่งมาตรฐานเราก็จะมาตั้งร่วมกันค่ะแล้วเราก็จะมีการไปลงตรวจแปลง
ค่ะ ค่ะ
อ่า มีการไขว้สายในการตรวจไม่ได้ตรวจของตัวเอง
ค่ะ
ต้องไปตรวจคนอื่นคนตรวจคนอื่นมาตรวจของเรา แล้วก็มีการรับรองจากหน่วยงาน
ค่ะ โหเป็นสิบหน่วยงานเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้หน่วยงานก็จะรับรองให้เราว่าเราไปตรวจมาแล้วผ่านไม่ผ่าน
ค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ เราก็จะมีข้อกำหนดร่วมกันว่าประมาณสิบห้าข้อค่ะ ว่ามีอะไรมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะไปตรวจ
ค่ะ
ถ้าเผื่อไม่ผ่านเราก็ให้พักการขายก่อนทำให้ดีก่อนแล้วค่อยมา
ค่ะ
มาขายใหม่ค่ะ
ค่ะพี่พัชรีปลูกอะไรบ้างคะ
อ่าอันนี้จะเป็นผักตามฤดูกาลมากกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เป็นหลักเลยก็จะเป็นหอมแล้วก็จะเป็นอ่า สลัด
อืมนะคะ
อันนี้จะมีตลอดทั้งปีนอกนอกนั้นก็จะเป็นผักตามฤดูกาล
ค่ะ ค่ะเป็นเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
พี จี เอส เครือข่ายตลาดเขียวมหาสารคาม
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีวันที่รับรองด้วยนะคะ
ค่ะ
มีวันสิ้นสุดการรับรองด้วย
ค่ะ
อ่า ปีหกเจ็ดถึงปีหกเก้า ประมาณสองปีนะคะ
ค่ะ
โอ้โห นะคะ อ่า พบกับสมาชิกที่มีความเข้มแข็งของภาคอีสานเราแล้วหนึ่งเครือข่ายนะคะ อ่า อีก อีกท่านหนึ่งบ้างค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ทำความรู้จักอีกท่านหนึ่งบ้างค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนางสังเวียนอนุศรีค่ะ
ค่ะ เป็นสมาชิก
ค่ะ
เครือข่าย พี จี เอส ตลาดเขียวที่มหาสารคามด้วย
ค่ะ เป็นบ้านเดียวกันกับ
โอ้ยอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ
พัช หมู่บ้านเดียวกัน
ปลูกอะไรบ้างคะ
แม่ก็เป็นปลูกผักตามฤดูกาลด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อยู่อยู่สวนสิเน้นเป็นพวกไอ้ไม้เลื้อยค่ะ เป็นถั่วพูเป็นบวบเหลี่ยมบวบหอมอิหยังประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิบ่เก่งเรื่องปลูกผักสลัดคือคุณพัชรีปานค่ะเก่ง
เก่งคนละอย่าง
ค่ะ
คนละอย่างปลูกไม้เลื้อยค่ะ
ค่ะ
จะเก่งไม้เลื้อยค่ะ
โอ
ค่ะปลูกบัก้ฟัก
จะปลูกฟักปลูก
ฟัก แฟง
ถั่วพู
ค่ะ
ปลูกบวบเนาะแม่
บวบเหลี่ยม บวบหอมมะระขี้นกอะไรประ
โอ้ตามตามฤดูกาล
ค่ะตามฤดูกาลเหมือนกัน
ใช่
ค่ะไปขายที่ตลาดเขียวด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ที่เดียวกันค่ะ
ขายค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
แม่เฮาเข้ากลุ่มมาบ่สิบห้าปี
ประมาณสิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปี
ค่ะตลาดเขียวเรามีอายุยี่สิบปีค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้โห
เราเพิ่งเข้ามาเป็นน้องใหม่ได้สิบห้าปี
น้องใหม่
อ่า นะคะ ขนาดเข้ามาช้านะคะ ยังอายุสิบห้าปีแล้วนะคะ
ตลาดเขียวเขาตั้งได้ประมาณยี่สิบปี
ค่ะ
ค่ะ กินสบายใจเราเพิ่งจะครบสิบปีในปีหกเก้านี้กำลังดีใจกันอยู่เลยนะคะ จะจัดงานสิบปีอยู่เลย ทั้งนี้เดินทางมาถึงยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้วค่ะเป็นสาวแล้วค่ะ
ค่ะ แสดงว่าผู้บริโภคที่ อ่า มหาสารคามนี้รู้จักเรากี่มากน้อย
รู้จักเรากี่มากน้อยก็คือเราจะมีลูกค้าประจำผู้บริโภคถ้าเรามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเหมือนเขาจะไม่ให้เราขายตรงนั้น
อืม ค่ะ
อ่าผู้บริโภคจะมาเป็นกระบอกเสียงจะมาเป็นด่านหน้าให้เราเลยสู้ให้เราเลย
สู้ให้เรา โอ
ค่ะ
้
แล้วเราก็จะมีลูกค้าประจำกินด้วยกันมานี่สิบห้าปี
ค่ะ
ไม่ขาดเลยค่ะเขาจะมาทุกอาทิตย์เหมือนเหมือนตลาดของเราเหมือนตลาดแบ่งปันตลาดพี่น้องมากกว่า
อืม
ถ้าของที่ตลาดสดขึ้นเราก็จะไม่ขึ้นค่ะเราก็ขายกำละห้าบาทเหมือนเดิมค่ะซึ่งลูกค้าของเราเขาก็มั่นใจแล้วเราก็มีการทำทัวร์ผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ โอ
เพื่อที่จะพาผู้บริโภคของเราเนี่ยลงไปชิมฟรีอยู่ฟรี
้ กินฟรี
เดินทางฟรี
ท่องเที่ยว
เพื่อที่จะไปดูชมสวนของเรา
พักผ่อน อ่า
แล้วเขาก็จะเกิดความมั่นใจค่ะแล้ว
แสดงว่าเป็นพี่น้องกันเรียบร้อยแล้วนี่ กับผู้บริโภคนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็จะเกิดความมั่นใจเราสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
พอเขาไปเห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็เป็นกระบอกเสียงให้เราต่อไปอีก
โอ้
แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของเราจนถึงทุกวันนี้ยี่สิบปีค่ะ
แสดงว่าเราทำเกษตรอินทรีย์นี่เป็นอาชีพหลักเลย ทำทั้งกินทั้ง
ใช่ค่ะ อาชีพหลักค่ะ
อ่า เรียนรู้กับเครือข่าย
ค่ะ
ค่ะ ทำทั้งขาย
ค่ะ
ทั้งขายทั้งแบ่งปันความรู้ที่ที่กลุ่มของเราก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะ สงสัยเครือข่ายกินสบายใจต้องไปขอดูงานแล้วนะคะอย่างนี้นะคะ
อุ๊ยยินดีต้อนรับค่ะ
เปิดมาถึง ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ใหญ่
สินค้าที่ใช่ค่ะ สินค้าที่เครือข่ายมหาสารคามนำมานี่ โอ้โหนะคะ ถูกตาต้องใจมากไม่สามารถ move on จากหอมแดงได้เลยในสองวันนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตติดตามมีเพจมีอะไรไหมคะ
อ่าเพจของเราก็จะเป็นตลาดเขียวมหาสารคามค่ะ
อ่าเพจตลาดเขียวมหาสารคามนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูต่อนะคะ ไปเจาะข้อมูลต่อนะคะ มีโอกาสคงได้ไปเยี่ยมเยียนเครือข่ายที่นั่นขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ